ก้อนเดียวพอไหมครับ
สองก้อนครับเอาก้อนที่เย็นที่สุด
พอยังครับ มีแต่น้ำเอสนะครับน้ำเปล่าไม่มี
โอ้
น้ำเปล่ามีน้ำเปล่าก็มี
ยตะแทบครับ
เชิญครับน้อง
ขอบคุณมากครับ
โอ้บริการดีมาก
ต้องป้อนด้วยป่ะ
ต้องป้อนด้วยเดี๋ยว ยังไง
โอ้ยดูดิโอ้ยมือสั่น
ต้องป้อนด้วยดูด้วย
อยากลูกค้ากิน
อันนี้แหละเป็นสูตร
หาแคปชั่นสิพี่
หายใจนะ
แล้วกันอย่างอีก
โอ้มันมีน้ำเปล่ารองคอก่อนไหมครับ
ลองคอน้ำปลาลองคอมีครับ
โอ้อันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งนะครับ
กินตามมีตามเกิดครับมีอะไรก็กินตอนนั้น ต้องมากินน้ำอะไรดีครับ
น้ำเปล่ามาร์ค
ก็สิได้เอาน้ำกันเอ้ยนั่นนั่นน้ำเปล่า
นี่น้ำเปล่า
มันมีน้ำเปล่าอยู่
น้ำเปล่าลองคอก่อน
เขาห้ามกินน้ำเปล่านะ เอา
ครับ เอี้ย
แต่น้องมากินน้ำเปล่าเลยบ่
ไอ้น้องน้องดื่มไหมครับนั่งดื่มกับพวกพี่ได้นะ
อ๋อนั่งดื่มได้เหรอครับ
ได้ครับผมได้
ได้ครับ
ต้องซื้อดื่มให้ผมนะครับพี่
ได้เลยเต็มที่
เออ
ซื้อจริง
เปิด
บอกแต่ทีแรก มึงหิวน้ำเหรอครับ
กระหาย กระหายน้ำ
น้ำมันแซ่บ
อร่อยอร่อยดีนะ
เออ
อร่อยอร่อยมากเลย
น้ำอร่อยอะ
ครับ เพิ่งตื่นยังไม่มีมุกเลยพ่อ
ยังไม่มีมุกเลย
ยังไม่มีมุกเลย
ตื่นมาก็มาเลย
มาเลย
สมองยังไม่เปิด